วันนี้พบกับเรา บี เอ็น พัทคาริโอไทยแลนด์นะครับ เราจะมารีวิววิทยุ แบรนด์ morix นะครับ ตัวนี้จะเป็น Android Version สิบ ram สอง rom สิบหก ตัวนี้จะเป็นรูปลักษณ์ของกล่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่า วิทยุตัวนี้ การใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอเชื่อม WIFI กันนะครับ หลังจากเชื่อมเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นความเร็วที่ด้านบนนะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ WiFi นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอหลักของวิทยุตัวนี้นะครับ ก็จะมี Map Music Bluetooth และก็ Radio นะครับ เรามาลองดู หน้า Radio กันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นหน้าของ Radio นะครับ ตัวนี้หน้าของ Bluetooth ตัวนี้หน้าของ Music นะครับ เสียงดีนะครับ วิทยุตัวนี้ อี คิว สี่ แบนด์นะครับ จะมีโหมดทั้งหมด เก้า โหมดนะครับ จะมีแจ๊สนะครับ ป๊อปคลาสสิก ร็อก แล้วก็จะสามารถปรับซับได้นะครับ เสียงดีมากครับ สัมผัสเร็วนะครับ ลื่นไหลมาก ram สอง rom สิบ rom สามสิบสองนะครับ ตัวนี้จะเป็น map นะครับ เราต้อง ทะเบียนเข้าใช้งาน อุบล เร็วมากนะครับ สัมผัสลื่นไหล เดี๋ยวเราไปลองดู YouTube กัน ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เออ ตัวนี้เปิดสองจอได้นะครับ วิธีการเปิดสองจอแล้วก็จิ้ม ที่แอป แล้วก็ลากมานะครับ นะ ก็จะเปิดสองจอได้
Let they went so fast. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita.
มี play stone นะครับ รองรับกล้องมองหลังและก็ control พวงมาลัยนะครับ
หน้าหมอง หน้ามัน ก็ขาวใสได้นีเวียเมนสองสูตร
ใครที่ไม่อยากดูโฆษณาวิทยุไอของ YouTube นะครับ เราก็สามารถสมัครวิทยุพรีเมียมได้เลยนะครับ